หนุ่มรายนี้เขาบอกว่างงมากเพราะว่ารถกระบะถูกอายัดคดียาเสพติดสู้คดีมานานกว่า1ปีแต่ว่ามีใบสั่งความเร็วพร้อมกับรูปภาพของรถส่งตรงมาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เหตุการณ์นี้นายเจษฎานำใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรส่งมาถึงที่หน้าบ้านยื่นให้กับทีมข่าวดูเป็นใบสั่งรถกระบะสีขาวขับเร็วเกินกว่าอัตราที่กำหนดบริเวณขาออกตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีค่าปรับด้วย500 บาทที่ทำให้งงที่สุดก็คือรถกระบะคันนี้ถูกยึดไปตรวจสอบเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดโดยรถกระบะคันดังกล่าวจอดไว้ที่สำนักงานปปส.ภาค 1 ลาดหลุมแก้วปทุมธานีตั้งแต่ปี 2564 แต่ว่าในใบสั่งลงวันที่ไว้
ครับ
21 เมษายน 2566 ซึ่งก็คือปีนี้แล้วถามต่อว่าคือรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันใช่แล้วภาพล่ะใช่ไหมเจ้าตัวบอกว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยในใบสั่งที่ส่งมาเหมือนรถของตัวเองทุกอย่างตอนนี้คำตอบก็คือถ้าถามก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนขับรถกระบะออกไปเนื่องจากรถคันนี้อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมจอดไว้ที่สำนักงานปปส.ไปฟังเสียงค่ะ
รถผมจอดตั้งแต่ปี64ครับ แต่ใบความเร็วมาเมื่อวันที่21 เมษายน66เนี่ยครับ
ที่ผ่านมาเลย
ซึ่ง ใช่ครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ
แล้วงี้พี่กลัวจะได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ผมกลัวว่ารถเผื่อไปเกิดอุบัติเหตุชนคนตายหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยครับพี่รถมันเป็นชื่อผมทะเบียนผม ถ้าเกิดการหลบหนีขึ้นมาผมจะซวยครับ เพราะหาชนคนตายอะไรเงี้ยครับมันก็มีผลตรงนี้แหละครับ
นายเจษฎาเขาบอกว่าที่นำเรื่องออกมาพูดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาต่อว่าทางตำรวจเพียงแค่ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นตอนนี้อยากจะได้คำตอบว่ารถกระบะเอาออกมาใช้ได้ยังไงในเมื่อยังอยู่ในคดีความอยู่ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะที่สภ.บางศรีเมืองไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยก็เข้าใจมุมของเขาเหมือนกันนะ
ครับ
รถของเขาถูกอายัดแต่ว่ามีคนเนี่ยขับออกมาแล้วก็มาโดนใบสั่งแบบนี้แล้วถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุขับรถคันนี้ไปชนคนตายล่ะจะทำยังไง
แล้วเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าอ่ะที่เอารถของเขาไปอ่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วไปใช้ทำอะไรส่วนตัวหรือเปล่ามันน่าคิดต่อนะครับเกิดคำถามขึ้นมามากมายด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่าเรื่องใบสั่งที่มีค่าปรับ500 บาทส่งมาถึงบ้าน ทางเจ้าของรถกระบะไม่จำเป็นต้องจ่ายนะครับเพราะพรบจราจรทางบกจะดำเนินคดีกับผู้ที่ควบคุมหรือผู้ที่ขับรถแล้วในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนขับแล้วเราไม่ได้ดูแลรถอยู่รถยังเป็นรถในคดีอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายทนายรณรงค์บอกแบบนี้นะครับและในกรณีที่มีการเอารถไปใช้เจ้าหน้าที่ที่รับมอบหมายดูแลรู้เรื่องหรือไม่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขารู้ก็จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะเอารถในคดีของชาวบ้านเนี่ยไปใช้ไปขับเองระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีปรับตั้งแต่
ค่ะ
20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ทนายรณรงค์บอกแบบนี้ ผมตีอีกมุมนึงนะถ้าเกิดเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เขาไม่รู้อ่ะอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ สมมติเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรถในคดีเขาไม่รู้ว่ามีการเอารถไปใช้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เอาไปใช้เหมือนเอารถของกลางขโมยเอาไปใช้เลยนะฮะ
ก็รอตรวจสอบความชัดเจนต่อไปนะคะ
อืม